สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ GOTJISIRI CH Channel ครับนำท่านผู้ชมทุกท่านชมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนะครับ ไปดูเกมในกลุ่ม E นะครับ เรดบูลซัลซ์บวร์กครับเล่นที่เรดบูลอารีนาต้อนรับการมาเยือนลิเวอร์พูลวันนี้ในส่วนของการบรรยายท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก๊อตจินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ มาดูตารางคะแนนกันสักหน่อยครับในกลุ่มนี้นี่ ลงเล่นไป 5 นัดนะครับ ลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงของกลุ่มอยู่นะครับมี 10 คะแนนครับตามมาด้วยอันดับ 2 อย่างนาโปลี 9 แต้ม แล้วเรดบูลซัลซ์บวร์ก 7 คะแนนนะครับแล้วก็ รังบวยในกลุ่มนี้คือราซิ่งเก่งนะครับซึ่งมีเพียงแค่แต้มเดียวแล้วก็ตกรอบไปแล้วนะครับ 3 ทีมยังไม่เข้ารอบนะครับ เงื่อนไขการเข้ารอบครับอย่างแชมป์เก่าของลิเวอร์พูลนี่ จะต้องไม่แพ้ในเกมนี้นะครับถึงจะเข้ารอบนะครับ หรือว่าจะชนะหรือเสมอเท่านั้นนะครับแต่ถ้าชนะในเกมนี้ได้ก็ เข้ารอบ ในฐานะแชมป์กลุ่มทันทีนะครับส่วนเรดบูลซัลซ์บวร์กครับไม่มีทางเลือกครับต้องชนะลิเวอร์พูลให้ได้สถานเดียวนะครับถึงจะเข้ารอบนะครับ แต่ว่าเป็นเกมที่สำคัญต่อทั้งสองทีมเลยนะครับ ว่าลิเวอร์พูลจะ ผ่านรอบนี้ไปได้หรือไม่นะครับเพื่อไป ป้องกันแชมป์เก่านะครับใน ฤดูกาลนี้นะครับ มาดู 11 ตัวจริงครับเริ่มฝั่งเจ้าถิ่นก่อนเรดบูลซัลซ์บวร์กครับผู้รักษาประตูเป็นคาร์ลอสมิเกลนะครับแผงหลังก็จะเป็นด้านอัลเมอร์ โบกาซิส ลามาโฮแล้วก็คริสเซนเซนครับแดนกลางเป็นจูนโซวิส เอมเมปูแล้วก็โอโคซาวะ มินามิโนะ โซบอสไลน์นะครับแล้วก็นับเป้าใช้ฮา ลันนะครับแล้วก็
Thank you. Enjoy the game.
มาดูฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างครับผู้รักษาประตูเป็นอาริซอนครับแผงหลังโรเบิร์ตสันฟานไดโจโกเมสโทนิอาเลสอาร์โนครับแดนกลางก็จะมีโจไวนาดุมอเล็กซ์เชเบอร์ครับแล้วมีเฮเดอร์สันเป็นกลางรับตัดบอลนะครับแล้วก็ แดนหน้าสามประสานแดนหน้าเป็นซาดิโอมาเน่โมฮัมเหม็ดซาลาห์และโรเบโตฟีมิโนนะครับ เกมนี้สำคัญครับ เพราะว่า ใครจะเข้ารอบต่อไปนะครับ บอลของทางซัลซ์บวร์ก โอสว่าติดฟานไดผู้ตัดสินบอกว่าฟานไดฟาว ลูกฟรีคิกของเรดบูลซัลซ์บวร์กเรดสวิตปั่นลูกนี้ ตรงตัวอาริซอนนะครับ คู่นี้เล่นที่แอนฟิลด์ เป็นเกม นัดที่ 2 นะครับ ก็ปรากฏว่า ลิเวอร์พูลเฉือนเรดบูลซัลซ์บวร์กไป 4-3 นะครับ แต่วันนี้บอลออกข้างลูกทุ่มของทางลิเวอร์พูลนะครับทุ่มมา ไวนาดุม โรเบอร์สันเปิดมงเคลียร์ออกมาครับแล้วเป็นเทรนต์มงได้เฮนเดอร์สันมงขึ้นนะครับไปที่ฟันได้ โจโกเมส เชมเบอร์เลนอเลสโอเลเชมเบอร์เลนหาช่องไปเองเชมเบอร์เลนแล้วมีเติม ตัวสุดท้ายไม่ได้ให้นะครับแล้ว ซัลซ์บวร์กจะสวนครับมินามิโนะ ไปที่จินุโซวิส มินามิโนะข้ามติดเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้วหวดแม่แต่ว่าบอลถึงโกเมสก่อนอาริซอนเปิดมาครับ ทางซ้ายให้โรเบอร์สัน แต่ว่าจากวันนี้ติดคริสเซนเซน ซาบัวก็พลาดเหมือนกันนะฟิมิโนทางซ้ายมาเน่ ตกส้นให้โรเบอร์สันนะครับ ไปที่ไวนาดุม มาเน่ วันเสาร์นี่เป็นตัวสำรองนะครับดูจังหวะนี้ของทางฟีมิโน่โอ้โห โอ้การแรกของทางลิเวอร์พูลนะครับโดยโรเบโตฟีมิโน่ครับแต่วันนี้ไม่ผ่านทางด้านคาร์ลอสมิเกลแล้วครับ โอ้ต้องออกแรงเซฟนะครับโอ้ยครับเสียดายเลยครับยูเกนคล็อป ถ้าประตูขึ้นนำมาเนี่ยอาจจะ ปลดล็อกได้เลยนะครับ แต่ว่าลิเวอร์พูลเองก็หวังแชมป์กลุ่มแล้วครับ เกมนี้ครับบอลแถว2มาดุม ซ้ายมาเนี่ย กระชากแล้วติด โอคุกาวะออก หลังนะครับ ลูกเตะมุมอีกครั้งของลิเวอร์พูล เทรนต์อลิเซอร์อาร์โนครับจะเป็นคนเปิดมาแล้ว ลงนั้น ยังมีฟานไดครับแม่ ฟานไดเปิด แล้ว เข้าข้างตะข่ายแล้วครับไม่ได้อะไร ดูตั้งแต่จากประตูของทาง ซัลซ์บวร์กแล้วครับ ในช่วง 20 นาทีแรกนี่ก็ เป็นทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลที่ มีโอกาสบ้างโอ้ยวันนี้ฉกอาครับโดยฟีมิโนโอกาสของฟีมิโนโอ้โหมาว่าไม่ผ่านคาร์ลอสมิเกลครับโอ้โหโอ้ จังหวะ ความผิดพลาดครับของทาง ฟองราซิสนะครับโอ้โห โอ้ฟีมิโนฉกได้แต่ว่ายิงไม่เข้านะครับโอ้โห ยังขึ้นนำไม่ได้ลูกเตะมุมของ ลิเวอร์พูลครับโดยเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ เปิดไปซาร่าย้อนมาไวนาดุม ไวนาดุมให้ติดมินามิโนะแล้วครับแล้วซัลซ์บวร์กจะสวนฮาแลนด์ สบอสไลน์ให้มาอัลเมอร์ ติดโกเมสแล้วครับ ซาร่า หนองสั้นมาให้เฮเดอร์สันนะครับ ไวนาดุม มาเน่ ติดคริสเตนเซนบอลของซัลซ์บวร์กนะครับจะได้สวน ว่าผลงานในปีนี้ถือว่า โดยเฉพาะในเล่นในบ้านตัวเองถือว่าผลงานยอดเยี่ยมนะครับ โอกาวาปัดนัดอาริซอนชมาแล้วปีโอ้โห 1-0 โดยฮาแลนด์อาร์แล้วครับแล้วบอลสบขึ้นนำครับโอ้โห โอ้จังหวะที่อาริซอนชกออกมานะครับแม่ไม่มีผู้เล่นของลิเวอร์พูลตรงนั้นนี่จะเคลียร์นะครับ โอ้เข้าทางฮาแลนด์ 1-0 เลยครับ โอ้จังหวะเปิดแล้วนี่ครับ โอ้ไม่ทันระวังครับทางด้านซิโดมาเน่ความเร็วของฮาแลนด์เร็วกว่านะครับ เนี่ยฟานไดอารมณ์ลงไปแล้ว นี่ครับมาจากเสา แถว2นะครับโอ้โห ต้องชมว่าเร็วเหลือเกินครับทางด้านฮาแลนด์เราครับเป็นเรื่องนะครับ เป็นทางเรดบูลซัลซ์บวร์กขึ้นนำนะครับ นาทีที่ 29 โดยฮาแลนด์ โอ้ถ้าจบแบบนี้นี่ ลิเวอร์พูลตกรอบนะครับ ไวนาดุมให้มาที่เชมเบอร์เลนโอ้โหโอกาสครั้งแรกของซัลซ์บวร์กแล้วได้เลยนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะขึ้นนำแต่ว่าทำไม่ได้ครับ อย่างน้อยก็ ต้องตีเสมอให้ได้ก่อนครับเกมนี้ของทางลิเวอร์พูลแต่ว่าซัลซ์บวร์กมาครับโอคุกาวา มาที่ฮาแลนด์ มินามิโนะสายเป็นสบอสไลน์ติดโกเมสย้อนมา ไปที่อาริซอนแล้วครับ สั้นๆกับอาริซอาโนอาริซอน ปัด มาฟิมิโนดักแต่ไม่มีใครครับเอเมโปให้มินามิโนะ มาเน่ดักได้แล้วครับมาโดมาเน่ ฟิโนชิงมาที่ซิโดมาเน่นะครับ อ้าวมาเน่โอ้โหแต่ว่ากาจะโยกแล้วบอล ออกข้างไปเลยครับลูกทุ่มของซัลซ์บวร์ก ส่วนอีกคู่หนึ่งที่เล่นพร้อมกันนี่ก็คือ นาโปลีกับราซิ่งเก่งนะครับ ราซิ่งเก่งเนี่ยตกรอบไปแล้วแต่นาโปลีครับ ก็ต้องลุ้นนะครับ อาร์เซนอลแทงมาให้โมซาลาซาลาเปิดมาฟิมิโน่ตีเสมอได้แล้วครับ 1-1 ช่วง 5 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกแล้วครับ โอ้ดูซาลา จังหวะ ลาตัดมานะครับเราต้องชมกันเปิดแล้วฟิมิโน่ครับโอ้ตั้งเท้าซ้ายรอเลยครับโอ้โห หมดสิทธิ์ครับ ทางด้าน คาร์ลอสมิเกลนะครับเนี่ย โอ้โหโดนจังหวะจ่อๆของฟิมิโน่ครับ ครับ 1-1 ครับ
Goal for Liverpool,
ถ้าจบแบบนี้เป็นลิเวอร์พูลครับที่เข้ารอบ
number 9, Roberto Firmino.
อาเมอร์ให้จูนิโซฟิส มินามิโนะ เอเมปูมาทางขวา ครับ
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes
คริสเตนเซน โอโคกาวะ โอโคกาวะ
added time.
มาให้กับทางมินามิโนะเปิดติดฟันได้นะครับ ไวดุม แชมเบอร์เลนมาซ้ายที่มาเน่นะครับ ฟิมิโน่ ซ้ายเป็นโรเบอร์สันนะครับ โรเบอร์สันไปแล้วครับโรเบอร์สันข้างหน้ามารอแล้วโรเบอร์สันหรือว่าโรเบอร์สันเลือก ยังไม่ให้แล้วไอเดียให้ฟิมิโน่หาช่องไปที่ว่างมาเนี่ยแล้วชนะโอ้โห 2-1 โดยโบซาร่าแล้วครับลิเวอร์พูลแซงนำครับโอ้โห โอ้เอาจนได้ครับลิเวอร์พูลครับมา แซงนำในเกมนี้ครับโอ้โห ก็จะว่าซาร่าอยู่ถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะครับ โอ้ต้องชมการลากเลื้อยของแอนโดโรเบอร์สันจริงๆครับ แหม เหมือนจะเคลียร์ได้นะ เข้าทางซาร่าครับโอ้โห หา2-1ครับลิเวอร์พูลแซงนำแล้วครับ โอ้ต้องบอกว่าทดเกินด้วยนะครับในครึ่งแรก
Goal for Liverpool, number 11, Mohamed Salah.
แล้วก็จบครึ่งแรกแล้วครับ เป็นทางลิเวอร์พูลครับบุกมานำเรดบูลซัลซ์บวร์ก2-1นะครับ แต่ว่าเป็นเกมครึ่งแรกที่สนุกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ในครึ่งแรกว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ถือว่าเป็นเกมสำคัญต่อทั้งสองทีมครับ มีผลต่อการเข้ารอบ 16 ทีมต่อไปนะครับ ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยเริ่มมาเป็นฝั่งลิเวอร์พูลได้มีโอกาสทักทายก่อนนะครับจาก โรเบโต ฟิมิโน่ครับแต่ว่า ทางด้านคาร์ลอส มิเกลก็เซฟได้นะครับแล้วอีกครั้งหนึ่งครับโดยฟิมิโน่ คือ พลาดแล้วนะครับเนี่ยแนวรับของทาง ซัลซ์บวร์กครับโอ้โห แล้วนี่ครับพอไม่ได้แล้วซัลซ์บวร์กสวนมาแล้วได้ครับ อาริซอนชกมาแล้วเข้าทางฮาแลนด์ครับโอ้โห ถือว่าซ้ำได้ดีครับจังหวะนี้ ซัลซ์บวร์กนำก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลตามตีเสมอได้ดูโมซาร่าครับเปิด ตักมาให้ฟิร์มิโนวางเท้าซ้ายรอเลยครับโอ้โหชาร์จจ่อๆครับ ประตูตีเสมอนาทีที่ 42 ครับ ครับยูเกนคล็อปได้เฮแล้วครับ แล้วก็มาได้ประตูแซงนำครับดู แต่ตอนแรกมาเนี่ยยิงติดบล็อกก่อนนะครับ โอ้แล้วก็ซ้ำได้ครับโมซาร่า ครับท่านผู้ชมครับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับระหว่างเรดบูลซัลซ์บวร์กกับลิเวอร์พูลนะครับ ครึ่งแรกเป็นลิเวอร์พูลนะครับ นำไปก่อน2-1ทั้งที่โดนนำก่อนมาเน่ชกได้มาเน่สับโยกแล้วเลือกให้กับฟีมิโน่3-1ครับโอ้เปิดใจครึ่งหลังมา3 นาทีครับโอ้โห โอมาเน่แอสซิสต์ครับ ให้ฟิมิโน่ครับโอ้โหลุ้นแฮตทริกแล้วนะครับโรเบโตฟิมิโน่ โอ้ 3-1นี้น่าจะเล่นง่ายขึ้นแล้วครับดูมาเน่ไปเองแล้ว ฟิมิโน่เติมได้อย่างรวดเร็วเหลือเกินครับโอ้โหแทงคู่เซนเตอร์ของทางเรดบูลซัลซ์บวร์กนะครับ เดี๋ยวแปะด้วยซ้ายเข้าไปครับโอ้โห 3-1 ครับโอ้ถ้าจบแบบนี้ ลิเวอร์พูลเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับ นี่ขึ้นมานาทีที่ 48 ครับทำไปแล้ว2ประตูนะครับฟิมิโน่ ลุ้นแฮตทริกแล้วครับ นะครับขึ้นมานาทีที่
Goal for Liverpool, number 9,
48 นะครับ
Roberto Firmino.
โอ้ซัลซ์บวร์ก เสมอก็ไม่เพียงพอนะครับโอ้การจะกลับมาต้องยิง3ประตูรัวแซงลิเวอร์พูลให้ได้นะครับโอ้แล้วลิเวอร์พูลตัดได้อีกครั้งเฮนเดอร์สันให้ฟิมิโน่นะครับ ไหลให้ไวนาดุม ออกซ้ายมาเน่ ไวนาดุมไหลที่ว่างติดอัลเมอร์อาร์มาโย วินโดสวิส โซบอสไลให้มินามิโนะ อัลเมอร์ไหลให้กับทางซูเปอร์ไลส์แต่ว่าติดอเลสซานเดอร์อาร์โนครับแล้วก็เคลียร์ทิ้งออกข้างลูกทุ่มของทางเรดบูลซัลซ์บวร์ก อัลเมอร์จะเป็นคนทุ่มนะครับอัลเมอร์ทุ่มมา อย่างได้ครับ มาฮาแลนด์ย้อนมา เอเมปู ตบไลมินามิโนติดฟานได้แล้วครับ ลูกทุ่มของเรดบูลซัลซ์บวร์ก เปลี่ยนแล้วครับ อาชิเมลูครับ สำรองแล้วลิเวอร์พูลโอ้โหส่งเคอร์ติสโจนครับ แทนอเล็กซ์อลิชเบเลนเคอร์ติสโจนเนี่ย วันเสาร์เพิ่งจะได้ลงสนามนะครับ คนที่เปลี่ยนออกเป็นโอฮุกาวะครับฝั่งทางซัลซ์บวร์ก เด็กดาวรุ่งครับก็เป็นอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลเองนะครับ เช่นเดียวกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ซาร่าไปแล้วครับซาร่ามีที่ว่าง ซาร่ามองหาเพื่อนแล้วไปเอง โยกเข้าในแล้วเปิดหาคาร์ติสโจน แต่ว่าเบาครับ เข้ามือคาร์ลอสมิเกล เปิด ติดเฮนเดอร์สันครับบอลเป็นของทางลิเวอร์พูลไวลาดุม เคอร์ติสโจน ซาร่าเฮนเดอร์ซิสโจนไวลาดุมเปิดข้ามมาหาอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับอเล็กซานเดอร์อาร์โน เคอร์ติสโจน ไหลแล้วไม่มีตัวเติมครับยูนิส เคลียร์ออกมา หาแลนมองดักได้แต่ก็ไม่มีใครครับของฝั่งซัลซ์บวร์ก เฮนเดอร์สัน มาทางขวาครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน เข้าในซาร่า ไหลมาเคอร์ติสโจนแล้วปั่น <laughs> บอลสายแต่มันสายออกแล้วครับมา ลิเวอร์พูลเปลี่ยนอีกคนแล้วครับ ส่งนาบิเกอิต้าครับแทนจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ เดี๋ยวลิเวอร์พูลจะเล่นเกมในลีกอีกหนึ่งนัดนะครับเจอกับวัตฟอร์ดนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลจะต้องเดินทางไปที่ประเทศกาตาร์นะครับ เพื่อทำศึก ชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลยังไม่เคยได้แชมป์รายการนี้นะครับ หรือว่าเจอร์เก้นคล็อปจะพาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์สโมสรโลกเป็นครั้งแรกได้หรือไม่นะครับ โรเบอร์สันอ้าวยังไม่ออกครับโรเบอร์สันไปเองโรเบอร์สันโอ้โหแข็งแกร่งมากครับโรเบอร์สันเปิดมาหาเคอร์ติสโจนโอ้โหบอลโดนไม่เต็มศีรษะแล้วครับแม่
Substitution for Liverpool coming off the pitch, number 9, Roberto Firmino,
เปลี่ยนอีกคนนะ ครับ
to be replaced by
ส่งดิโวโอริกี้ครับแทนโร
number 27,
เบโตฟิมิโน
Divock Origi.
ลิเวอร์พูลเปลี่ยนครบ3คนแล้วนะครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าต้อง rotation นักเตะเยอะหน่อยครับเจอร์เกนคล็อปแต่การ rotation ของเจอร์เกนคล็อปเนี่ยต้องบอกว่า ได้ผลดีมากๆเลยนะครับ ผลงานเนี่ยถือว่า ก็ ทำเอาคู่แข่งขันเนี่ยก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับ มินามิโนะ ไปทางขวาให้ แต่วันนี้ติดโรเบอร์สันออกหลังนะครับ รถเตะมุมของเรดบูลซัลซ์บวร์ก ดูการยืนของมินามิโนะครับ ซัลซ์บวร์กเองก็ตามหลัง 3-1 ตอนนี้ช่วงกำลังจะเข้าสู่ช่วง 10 นาทีสุดท้ายนะครับก็ ต้องเร่งนะครับ สำคัญต้อง 2-3 ต้องมาครับจังหวะนี้อาริสันช่องมา แถว 2สบายมาที่มินามิโนะ <laughs> จังหวะนี้ว่าหลุดกรอบออกไปเองเลยครับโอ้โห ลูกตั้งเตะจากประตูของลิเวอร์พูลนะครับโดยอลิสันครับ แต่ว่าเป็นช่วงคฤโหดของลิเวอร์พูลจริงครับช่วงนี้ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ไหนจะเล่นสโมสรโลกเสร็จนะครับ กลับมาพรีเมียร์ลีกก็มี Boxing Day แล้วครับในช่วงปลายเดือนธันวาคมครับถือว่าเล่นติดต่อกันเลยนะครับ แต่ว่าต้องจัดแจงการ rotation นักเตะให้ดีแล้วครับ ฮาแลนด์ เปียเมโนไปแล้วครับจูโนสวิสโยกกลับไปที่ฮาแลนด์ติดโกเมสแล้วครับ อาริซาอาโนย้อนมาอาริสัน เบเกอร์เปิด ไปแม่นไม่แม่นแล้วครับบอลของทางซัลซ์บวร์กโอ้โหแล้วตอนนี้ยิงเลยครับแม่ ดึกไปถึงอาริสันครับ ฟันได้ครับมาที่โรเบอร์สัน ไวอาดุมให้มาเน่ แล้วยังได้ครับไวอาดุมให้มาเกอิต้า จ่ายติดคริสเตนเซน อาชิมิรูมาที่คริสเตนเซน อาชิมิรู คริสเตนเซนเปิดติดฟานได้นะครับย้อนไปที่อลิสันเบเกอร์
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes
ครึ่งหลังก็ทด3 นาทีเท่านั้นนะครับโอ้อลิสันแม่
of added time.
บอลออกข้างครับทุกทุ่มของซัลซ์บวร์ก กวางยี่ชานครับแทนทางด้านนากุมิมินามิโนะครับแหมตอนเตะจากเอเชียนะครับ เปลี่ยน ตัวคนสุดท้ายของทางซัลซ์บวร์กนะครับ ปองกาซิส เฮเมปูให้อาร์เมอร์เปิดที่ว่างติดฟานได แล้วแถว2ไม่ทันแล้วครับแล้วจบเกมครับเป็นว่า ลิเวอร์พูลครับบุกมาชนะเรดบูลซัลซ์บวร์กได้3-1นะครับ ถ้าจบแบบนี้ ลิเวอร์พูลเข้ารอบต่อไปครับในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับก็ต้องไม่ต้องไปลุ้นผลคู่นาโปลีกับราซิ่งเก่งนะครับ เดี๋ยวว่า ของจริงเนี่ยลิเวอร์พูลจะ ทำได้หรือไม่นะครับแต่ว่าช่วงนี้ผลงานลิเวอร์พูล จัดใครลงก็ดูลงตัวไปหมดเลยนะครับ ว่าการมาเยือนเรดบูลซัลซ์บวร์กที่ ออสเตรียเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ที่ช่อง GOTJISIRI Channel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ช่องทางการรับชมถ่ายทอดสดเนี่ยก็ทางโก และโซนไทยแลนด์นะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ช่วงตี 3ใน วันนี้นี่ก็ ไปเข้าไปดูนะครับ เล่นวันที่10ธันวาคมนะครับช่วงตีไม่ใช่ตี 3ขออภัยเที่ยงคืน55นาทีนะครับ อย่าลืมไปรับชมนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับเล่นวันที่10นะครับ ครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับวันนี้ลาทุกท่านไปเลยนะครับสวัสดีครับ